สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอน บรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
จังหวัดเลย เปิดโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 แจกหมวกนิรภัย ลดอุบัติเหตุทางถนน ณ บริเวณหน้าบริษัทแอดไวซ์ สาขาเลย ถนนนกแก้ว วงเวียนน้ำพุ จังหวัดเลย โดยสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย จัดพิธีเปิดโครงการ ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุทางถนน รณรงค์และประชาสัมพันธ์ เตรียมความพร้อมช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2569 พร้อมกิจกรรมแจกหมวกนิรภัยให้แก่ประชาชน โดยมีนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวีระเดช เลขะวรกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย พลตำรวจโทธนูเทพ ฤทธิฤๅชัย รองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย พันตำรวจโทคูณทัศน์ วีรศักดิกุล รักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย นายทรงฤทธิ์ กุลณฝาย ผอ.สำนักงาน คปภ.จังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพงษ์มอเตอร์ และบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สาขาจังหวัดเลย ภาคีเครือข่ายและประชาชน เข้าร่วมเปิดโครงการ พันตำรวจเอกวรชัย บางยี่ขัน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการว่า การดำเนินโครงการดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อรณรงค์ให้ประชาชน ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัย ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่มีการเดินทางเป็นจำนวนมาก และส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับความร่วมมือจาก กตตร. สภ.เมืองเลย ห้างหุ้นส่วนจำกัด หุ้นส่วนจำกัดณัฐพงษ์มอเตอร์ และบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สาขาจังหวัดเลยเป็นอย่างดี จึงทำให้กิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย โอกาสนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ได้กล่าวเปิดโครงการ และให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นการป้องกันการบาดเจ็บ และลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชนเคารพกฎจราจร และใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาท จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ประธานในพิธี พร้อมแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมแจกหมวกนิรภัยให้แก่ประชาชน และร่วมปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์ ออกรณรงค์ตามเส้นทางถนนนกแก้ว วงเวียนแก้ว แยกอาชีวศึกษาเลย และหน้าลานพญานาค ก่อนแยกย้ายขบวน ท่ามกลางความร่วมมือ และความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างดี
จักรยานยนต์แล้วเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ภูธรจังหวัดนะครับ ทาง สภ.เมืองเลยนะครับ ในการที่เข้มงวดกวดขันนะฮะ ลดอุบัติเหตุทางถนน มันมีความสำคัญจริงๆ เพราะงั้นหมวกใบนี้เนี่ยที่ได้รับไปแล้วเนี่ย ก็อยาก
ธรรมดานะคะ พร้อมที่จะออกสตาร์ทนะคะ ค่ะ สวยงาม หัวเราะแล้วนี่หนูมีความสุขมากเลย วันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับทีนะคะ บางท่านกินกาแฟหมดไปสองแก้ว กินขนมหมดไปสามชิ้นแล้วนะคะ ขนมก็ทานได้นะคะ ใครมีโรคประจำตัวหิวยังเลยนะคะ วันนี้ทำผิดเราจับแต่ไม่ปรับนะคะ เรามอบของขวัญปีใหม่ให้ซะเลย เสร็จแล้วหันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาหากล้องนะคะ ซ้ายหันค่ะ แล้วก็เดินออกไปได้เลย ประจำรถท่านทุกท่านเลยนะคะ ชุดต่อไปมาเลยค่ะ ใครที่สวมหมวกอยู่รบกวนถอดหมวกนิดนึงนะคะ เพราะเราจะสวมหมวก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ